นะครับ ผมเข้าเรื่องในเรื่องของพระหลวงปู่ทวดบ้างนะครับ เป็นพระชุดเอ่อเอ่อปีมันจะมีอันนี้ปีศูนย์ห้าวัดพระสามจวาส อันนี้พินัยกรรม อันนี้ก็ปีศูนย์ห้านะครับเอ่อสร้างปีศูนย์ห้านะฮะ นะส่วนสามองค์นี้เนี่ยเป็นปีเก้าเจ็ดนะครับอ่าเป็นปีเก้าเจ็ดนะครับอืม นะอันนี้เดี๋ยวให้ดูว่าพระสามจวาสก่อน อันนี้เป็นเนื้อขาวครับ เนี่ยดูนะฮะ พี่เจ็บพี่จับ สิบเอ็กซ์ ก่อนนะ พี่ดูเนี่ยหายปลาร้าขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยเออพี่ดูหน้าพระนี่ถือว่าติดสวยนะครับองค์นี้จมูกจมูก นะฮะความสมบูรณ์เนี่ยเนี่ยเนี่ยพระเก่าปีลึกเนี่ยพี่ดูได้เลยนะ ผมจะไม่ได้สอนดูพิมพ์นะฮะ นะฮะแต่ถ้าบอกว่าดูพิมพ์ผมก็จะบอกองค์เนี้ย เป็นพิมพ์กรรมการอ่ะผมก็จะบอกประมาณเนี้ยกรรมการก็จะมีเส้นชายจีวรอยู่เหมือนหลวงพ่อเงินน่ะ ที่แขนเนี่ยตึ๊ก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 เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ย นะอ่ะผมบอกได้แค่นี้อย่างอื่นผมที่ผมไม่รู้เรื่องอะไอ้ตำนงตำหนิห่าอะไรนั่นแหละนะครับปัญญาอ่อน นะฮะนี่นะอ่ะให้ดูเนื้อนะดูความเก่านะฮะเออ เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยบัวเนี่ยเห็นไหมพี่ดูไขมันจับกัน แล้วพี่ดูมวลสารนะครับมวลสารเม็ดแร่ที่เขาตำใส่ลงมานะฮะเนี่ยนะครับมันโอ้โหหาให้ได้อย่างนี้ก่อนพระน่ะ ไม่ใช่แบบไปเอาพระใหม่มาเล่นเป็นแท้อันนั้นน่ะ เห็นไหมพระเนี่ยเขาผ่านกาลเวลาครับ เนี่ยเขาต้องมีกายภาพแบบนี้นะฮะเออหลังก็จะเป็นนูนเป็นหลังเต่า นะฮะเป็นหลังเต่าแต่ถ้าหลังแบนเรียบไปกับพระเลยอันนี้ไม่ถึงยุคนะครับถ้าแบบแบนๆเลย นะฮะอันนั้นก็คือพระไม่ถึงยุคแน่นอนฮะนะครับวางได้เลยครับถ้าสไตล์ ปีศูนย์ห้านะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกเนี่ยนะครับจะต้องแบบนูนเป็นหลังเต่าอย่างนี้ทุกองค์ฮะ นะฮะทุกองค์เลยนะครับพระที่ทันหลวงปู่ทิมเนี่ยดีนะฮะหลวงปู่ทิมปลุกเสกเนี่ยใช้ได้ทุกองค์นะ วัดอะไรก็ดีนะครับดีหมดเนี่ยนะครับอืม นะฮะก็ดูไปเพลินๆนะฮะเนี่ยนะฮะเม็ดแร่นะครับเนี่ยมันมันเหมือนเป็นแร่กายสิทธิ์นะครับจะโปรยเป็นดำๆเห็นไหมแล้วมีไขว่านขึ้นนะฮะไขว่านก็เป็นแบบลักษณะแบบเป็น น้ำว่านนะครับออกเป็นสี ออกน้ำตาลน้ำตาลครีมครีมนะฮะอ่า นี่นะฮะเนื้อเนี่ยก็จะแบบยุ่ยๆดูแบบ ละเอียดนะครับเนื้อละเอียดแต่ฟองฟองเนื้อเหมือนพองพอง นะฮะนี่นะฮะโอ้เนี่ยดูนะธรรมชาตินะครับพี่ดูธรรมชาติให้ได้ พี่ดูได้คือจบนะฮะเออแต่องค์นี้พิมพ์สวยนะ เนื้อขาวฮะวัดพระสามยวาสปีศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับอ่านี่นี่นี่นะดูเม็ดบัวฮะ บัวคว่ำบัวหงายอย่างนี้นะครับอืมนะฮะ เม็ดกลางจะกลมๆหน่อยนะฮะกลมๆหน่อยแต่จริงๆเขาเป็นบัวห้าเหลี่ยมนะฮะ นะฮะจะเป็นบัวห้าเหลี่ยมนะครับอ่าเนี่ยดูพุทธศิลป์ นะองค์นี้เนี่ยโอ้โหนะเห็นยันไหปลาร้านะฮะ เนี่ยเห็นยันไหเลยนะโอ้โห เห็นยันไหปลาร้าดูดิ เนี่ยเนี่ยสวยนะครับติดหน้าติดตาจมูกเอ้ยจมูกปากสวยเนี่ยธรรมชาติ เนื้อกระดูกนะเนื้อเป็นกระดูกเลยนะเออ สบายตานะครับสบายตา พระแท้แลง่ายมีอิทธิเอ่อมีมีพุทธคุณนะฮะ นะฮะมีพุทธคุณนะฮะนี่นะพระแท้สบายตาพี่นะครับดูนะ ผมให้ดูเป็นตัวอย่างครับเผื่อพี่ไปเจอนะครับไปเจอที่ไหนนะฮะ ให้ใช้ดุลพินิจของตัวเองนะครับให้เชื่อมั่นในตัวเอง นะฮะโดยที่ใครจะว่าไงก็ช่างมันเถอะพี่ นะฮะเออแต่คนที่เขามีการศึกษาเขาไม่ไปนั่งว่าคนอื่นหรอกพี่ นะฮะมันก็มีพวกประเภทเนี่ยโง่อวดฉลาดอะนะครับชอบมานั่งสวดพระคนอื่นเขา โดยที่ของมันมีหรือเปล่าเหอะนะ อ่ะองค์นี้นะครับคือทุกองค์นะ ผมผมเป็นราคาแบ่งปันนะ นะครับถ้าผมจะขายล้านหนึ่งผมก็เปิดได้นะ แต่ผมไม่ได้ขายอย่างนั้นนะครับจะบอกว่าผมขายห้าพันแล้วบอกพระผมเก๊เพราะว่าราคามันถูก นะฮะก็ไม่เป็นไรพี่ก็ไปซื้อห้างล้านหนึ่งก็ได้นะครับเออหรือไปซื้อซื้อห้าสักห้าแสนก็ได้ไม่ต้องมาซื้อผมก็ได้ผมไม่ซีเรียส แต่ผมขายในราคาที่ทุกคนจับต้องได้เอาไปใช้พุทธคุณ แบ่งปันให้กับพี่ เอฟ ซี นะครับถ้าถามว่าผมขายอยู่ห้าพัน นะฮะมันจะเก๊แท้ที่เงินเหรอพี่ดังนั้น ดังนั้นพี่ ห้าพันไม่ซื้อพี่ไปซื้อห้างล้านหนึ่งก็ได้ผมไม่ได้ว่าเลยเงินพี่ไม่ใช่เงินผม นะฮะแต่ถ้าพี่คิดว่าสิ่งที่พี่เห็นเนี่ยถูกต้องหรือ พี่ดูแล้วสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเออมันเป็นจริงไหม ลองใช้ดุลพินิจดูว่าพระเขาเก่าจริงไหมแห้งไหม พิมพ์ทรงตรงไหมพี่ดูได้เลยเนี่ยนะครับอ่าเนี่ยห้าพัน นะฮะผมก็เปิดราคาหลุดๆอย่างเงี้ยแหละพี่ นะฮะผมก็ให้เอาไปใช้พุทธคุณกัน ใครจะบอกผมขายถูกแล้วเก๊ก็เรื่องของเขาพี่ นะครับ นะกำลัง เอฟ ซี ไม่เหมือนกันนะครับฐานเสียงไม่เหมือนกัน นะครับผมแบ่งปันผมไม่ได้คิดเยอะบางที เอฟ ซี ผมรวยจะตาย นะครับแต่เขาก็ไม่เคยอวดร่ำอวดรวยนะเขาก็เล่นพระเก็บให้ลูกให้หลาน สามพันห้าพันก็มีความสุขเขาเจ้าเขาไปใช้พุทธคุณเขาก็ พระแท้ที่องค์พระไม่ได้แท้ที่เงินครับไม่ได้แท้ที่ชื่อเสียง นะครับไม่ได้แท้ที่ไอ้ พรรคพวกครับ นะฮะเออเนี่ยแล้วมันไม่ใช่รุ่นเต่าบินเต่ามีปีกนะครับมันเป็นพระที่มีอยู่ในระบบในซีรีส์ นะฮะเพียงแค่ว่าถูกด้อยค่าหรือเปล่าอย่างพิมพ์วินัยกรรมเนี่ยอ่ะดูเนี่ย ผมจะเปิดให้ดูนะพิมพ์วินัยกรรมอ่ะมีไหมอ่ะมี อ่ะดู เนี่ย เนี่ยโทษนะอ่ะพิมพ์นี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อก็ใช่นะ เห็นไหมอ่ะพี่ดูพี่ดูสังกติภาพนะครับแต่ถามว่ามันจะชัดทุกองค์ไหมก็ตอบเลยเลยว่าคงไม่ทุกองค์อ่ะนะครับ เนี่ย องค์นี้เป็นพิมพ์พินัยกรรมนะครับ เนี่ยปู่ทวด พิมพ์พินัยกรรมสองห้าศูนย์ห้าวัดช้างค่ายปัตตานีนะครับ เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับสองห้าหนึ่งสองนะครับนะครับหลวงพ่อทิมอาพาธจึงได้เขียนไว้ในพินัยกรรมนะครับนะฮะมอบพระหลวงปู่ทวดให้กับวัดผาวัดวัดนาประดู่นะครับ เพื่อสมนาคุณแก่ผู้บริจาคทรัพย์นะครับ สร้างกำแพงวัดนาประดู่ นอกจากมอบให้วัดนาประดู่แล้วยังมอบให้แก่วัดเอี่ยมวรนุชกรุงเทพ และแจกให้ผู้ที่พยาบาลใช้ท่านนะครับ ก็คือเป็นให้พวกคนใกล้ชิดนะฮะรวมถึงพยาบาลในคราอาพาธนะครับ พระหลวงปู่ทวดพิมพ์พินัยกรรมนี้สมนาคุณไปหมดแล้วตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็คือต้นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็หมดแล้วนะฮะพระพิมพ์นี้มีเนื้อละเอียดมีสีดำเหมือนพิมพ์เหมือนพิมพ์กรรมการนะครับ แต่จะแตกต่างกันที่ด้านหลังของพิมพ์พินัยกรรมจะมีแร่นะครับลักษณะเป็นขาวอมเหลืองอ่าแล้วประมาณนี้นะครับอืมหลังจะนูนนูนเป็นหลังเต่าอย่างนี้เห็นไหมอ่าถ้าถ้าหลังแบนนี่คือไม่ถึงยุคนะครับ หลังแบนนี่เก๊เลยนะเนี่ยหลังเขาต้องนูนอย่างนี้เห็นไหมนูนเป็นหลังเต่าเนี่ยนี่นะฮะเนี่ยพิมพ์พินัยกรรมนะฮะอ่าเนี่ยก็ถูกนะฮะถูกทั้งพิมพ์ถูกทั้งเนื้อแหละพี่นะครับแต่จะถูกใจหรือเปล่าผมไม่รู้นะนะฮะเนี่ยนะฮะเอ่อตรงทั้งพิมพ์ตรงทั้งเนื้อ ตรงทั้งความเก่านะครับ ด้านล่างก็มีร่องรอยของการตัดเนื้อเกิน อันนี้มีเหมือนมีรูนะเหมือนมีรูเสียบ ไม้ที่เสียบก็จะเป็นพวกในในลักษณะพวกไม้ก้านธูปอะเสียบเพื่องัดพระออกจากพิมพ์นะครับ เนี่ยองค์นี้มีไหมมีเห็นรูไหมเนี่ยนะฮะกระบวนการสร้างก็ตรงทุกอย่างนะฮะเนื้อก็ใช่นะฮะเออนะฮะชอบใจเช่าแล้วกันนะฮะให้ดูไปแล้วนะฮะเออนะครับ เนื้อดีครับ เนื้อดีพิมพ์สวยนะฮะหน้าตาติดชัดสวยมาก องค์นี้นะฮะไข่ว่านจะแห้งแกลกอย่างนี้เลยพี่นะนี่นะฮะเออนี่ติดเส้นหน้าผากท่านด้วยนะจมูกนะฮะเออเป็นพิมพ์พินัยกรรมนะฮะนะฮะแต่ไข่ว่านก็จะแห้งนะฮะบัวก็เนี่ยบัวคว่ำบัวหงายนะฮะเออบัวห้าเหลี่ยมนะครับ สวยนะฮะสมบูรณ์นะฮะสวยสมบูรณ์มากนะครับ นี่นะฮะ นะครับ คือเนี่ยพี่คือพระนะ คือเนี่ยเนื้อได้พิมพ์ได้นะ ความเก่าได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเม็ดขาวๆเนี่ยแบบเป็นแบบคล้ายๆเนี่ยเห็นไหมเห็นเห็นเม็ดแร่ไหมเม็ดแร่ดำๆนะครับอ่าเนี่ยผงขาวๆเหมือนสีเหมือนกระดูกอะไขน้ำว่านแล้วก็แห้งรัดกิ่วไปแล้วพี่ดูดิเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันโอ้โหพี่พระแท้ต้องแท้ที่องค์พระไม่ได้แท้ที่พวกใครพวกมันนะอันนั้นเขาไม่เรียกว่ามาตรฐานนะครับเนี่ยนะครับอ่าแรงง่ายฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้พี่เอ่อพร้อมกับไอ้ของเมื่อวานเมื่อวานห้าองค์นะพอดีการ์ดอย่างนี้มันหมดนะครับพอดีการ์ดอย่างนี้มันหมดนะฮะน่าจะถึงพรุ่งนี้นะฮะนะฮะอ่าเดี๋ยวยังไงผมจัดการให้พี่ไม่ต้องห่วงนะฮะนะครับขอบคุณพี่โยธินณที่นี้ด้วยนะครับเนี่ยเออสวยนะฮะถึงยุคชัดเจนนะฮะไขว่านนี้นะเออเนี่ยพี่โอ้สุดแล้วพระเขากดลงไปนะครับเอ่อเหมือนเหมือนเป็นเบ้าอ่ะเหมือนเป็นอะไรอ่ะเหมือนเป็นเหมือนเอาปูนเปลือกหอยอ่ะนุ่มๆปั้นแป้งมาแล้วก็เอาแม่พิมพ์อ่ะรุ่นเนี้ยเป็นแม่พิมพ์นะเป็นพิมพ์ตะกั่วที่เอ่อพี่หนุ่มอ่ะโชว์ออกมาที่เป็นพิมพ์ตะกั่วนั่นแหละกดเข้าไปปื๊ดเนี่ยนี่คือถ้าติดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสวยแล้วพี่นะเนี่ยดูดิโอ้โหดูฮะเนี่ยอันนี้ออกมาช้างให้เลยนะครับนี่เอ่อองค์นี้ก็ขอบคุณพี่โยธินนะครับปิดไปนะฮะเอ่อส่วนองค์นี้ก็เอ่อพี่ไทยแมนปิดไปนะเอ่อขอบคุณมากนะนะฮะเอ่อแล้วก็องค์นี้ก็ห้าพันนะฮะเป็นเนื้อขาวนะเนื้อเนื้อขาวองค์นี้ออกวัดประสาทบุญญาวาสนะฮะกรุงเทพนะครับนี่นะฮะเออนะฮะก็อ่านิมนต์อาจารย์ทิมมาพุทธาภิเษกนะครับมาปลุกเสกให้นะฮะนี่นะฮะมีประวัติชัดเจนนะฮะนะฮะเออนะพิมพ์ทรงชัดเจนนะฮะเนื้อขาวขาวกระดูกนะฮะสวยนะฮะจะมีเม็ดแร่เหมือนกันไหมเอกลักษณ์เลยนะเอกลักษณ์วัดช้างให้นะฮะนะฮะขอบคุณมากครับพี่โยธินฮะเห็นไหมเอกลักษณ์เอกลักษณ์เลยนะหลักๆเลยนะคือถ้ามีเนี่ยโอกาสแท้สูงนะฮะคือในเรื่องของไอ้ก้อนเม็ดแร่เนี่ยเห็นไหมเม็ดแร่ถ้ามีนะโอกาสแท้สูงมากเห็นไหมฮะนี่นะฮะอ่านะฮะมันจะเป็นเม็ดเม็ดแร่ดำๆนะฮะเนี่ยไข่ว่านจะแห้งแกรกอย่างนี้เลยนะแห้งแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยของแท้นะครับอืมนะตรงนี้ก็จะอธิบายอีกอีกสามพิมพ์นะฮะอ่าแต่ละพิมพ์ไม่เหมือนกันนะฮะองค์นี้เนี่ยจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะฮะอ่า นะฮะจุดเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะ นะฮะมันมันก็ประมาณนี้เนี่ยแถวๆเยื้องๆเนี่ยผมจะเปิดหนังสือให้ดูนะ นะองค์นี้จะเข้าพิมพ์ใหญ่นะองค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์ที่ เรียกได้ว่า เหมือน เหมือนในโทรทัศน์เลย <laughs> จริงๆองค์นี้นะอ่ะเดี๋ยวดูพิมพ์นะอ่ะเดี๋ยวผมไปดูไข่ว่านค่อนข้างเยอะมากองค์นี้ฮะเนื้อเหี่ยวสวยเห็นไหมฮะ ไข่ว่านนะครับแล้วก็เม็ดแร่นะครับเม็ดแร่กายสิทธิ์นะฮะอ่า นะฮะ นี่นะฮะดูได้เลยนะครับ ผมลองจู้แม่เหล็กมันก็ดูดนะเออมันดูดนะฮะมันดูดอยู่นะแม่เหล็กหมุนนะฮะแต่ไม่หมุนแรงแล้วหมุนเรื่อยๆนะฮะส่วนใหญ่จะ หมุนทุกองค์แล้วจะมีเนื้อปิ้นเห็นไหม เนี่ยตรงร่องเนี่ยจะเป็นเนื้อปิ้นนะนะอันนี้คือกรรมวิธีการสร้าง นะฮะเนี่ยจะเป็นเนื้อปิ้นหลังจะเป็นหลังเตาอย่างเงี้ยฮะหลังเตา ไข่ว่านนะครับน้ำว่านน้ำไข่เนี่ยมันจะแห้งอย่างนี้เลย นะฮะแต่จะขึ้นมากขึ้นน้อยอีกเรื่องหนึ่ง นี่เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้อีกแบบหนึ่งนะอันนี้จะเป็นแบบเหมือนยางมังคุด นะเออดูดูไข่นะนะฮะเหมือนยางมังคุดเนี่ยป๊าดขึ้นไปเนี่ย ให้หลับตานึกยางมังคุดนะฮะเอออันนี้เป็น พิมพ์พิมพ์ใหญ่นะเดี๋ยวนะเออล่อง นะสวยนะเนี่ยติดขอบตาลึกนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูอ่ะอันนี้เดี๋ยวให้ดูพิมพ์พิมพ์ใหญ่หลายจุดแป๊บนึงนะฮะ นะฮะมันจะพุทธลักษณะมันจะไปด้วยกันหมดนะครับอืมมันจะไปด้วยกันหมด นะฮะเออแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับจะติดเม็ดแร่นะครับเขาจะโปรยลงมานะฮะเออ นะครับชัดครับทุกอย่างมันอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ นะฮะแล้วผมเนี่ยก็คือก่อนที่จะเอามาขึ้นไลฟ์เนี่ยผมคัดมาแล้วนะฮะ นะฮะไม่ได้ว่ามาแบบมั่วๆมานะ นะฮะ นะครับนี่นะแต่ดูนะฮะ นะฮะเออดูได้เลย นี่นะฮะในหนังสือเนี่ยตรงปกไหมนะครับนี่นะฮะ นะฮะไข่ว่านครับเนื้อเนี่ยเขาจะเป็นแบบไข่ว่านบางองค์ก็เป็นเทาบางองค์ก็ดำนะฮะบางองค์ก็ จะออกขาวๆอย่างเงี้ยฮะไข่ว่านมันขึ้นอยู่กับน้ำว่านจะเยอะจะน้อยแค่ไหนนะฮะ นี่นะฮะอ่านะฮะ บัวเป็นแนวตรงนะฮะอ่าบัวเป็นแนวตรงบัวคว่ำบัวหงาย นะฮะอ่าแล้วก็มีเนื้อนูนนะฮะในซอกแขนนะครับดูได้เลยนะ นะฮะอ่าเป็นทิวนะฮะ ไหล่มีจุดนะครับ นี่นะฮะอ่าไหล่มีจุดนะฮะอ่าเขาจะชี้ไว้ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยเราจะเรียกว่าองค์นี้ นะฮะ อ่า หลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่หลายจุดนะครับ สองสี่เก้าเจ็ด นะฮะ พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่หลายจุดนะครับ บริเวณ ไหล่ด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับ จะมีจุดชัดเจนนะฮะ อ่า องค์นี้จุดนี้ชัดมากนะครับ และในซอกแขนด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับ จะมี เอ่อ เส้นเนื้อนูนเป็นแนวตั้งนะครับ นี่พิมพ์ใหญ่หลายจุดนะครับ พบ เห็นส่วนใหญ่จะมีปีกนะครับ นี่นะจะมีปีก เห็นปีกเนื้อเกินไหมอ่า ปีกเนื้อปิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะ นะฮะ อ่า จะมีปีกนะครับ อ่า จะมีเกือบทุกองค์นะฮะ ที่บางกว่าพิมพ์ใหญ่ A และพิมพ์ใหญ่ B นะฮะ พระ เอ่อ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านทุกพิมพ์นะครับ ส่วนใหญ่ผิวจะ ผิวของพระด้านหน้าจะเรียบตึงกว่าด้านหลังนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้ก็มาดูองค์นี้กันนะครับ นี่เนี่ยให้ดูพิมพ์ไปด้วยนะฮะ นะจะมีร่องสังกตินะครับ จะมี เอ่อ เส้นสังกติอย่างนี้นะ แล้วก็จะมี ตรงระหว่างสังคติกับแขนนะครับ เนี่ยพี่ดูอันนี้เป็นพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์เขานะ ผมไม่ได้ชี้ตำหนินะ บอกก่อนนะ นะฮะ อันนี้เนี่ยนะครับ เส้นเนี้ย เส้นเนี้ย ตรงร่องสังคติกับร่องแขนจะเห็นเป็นนูนเลย นะฮะ มันเหมือน มันเหมือนดูเป็นสังคติพาดกลางแล้วมีเส้นอย่างเงี้ยสามเส้นนะครับว่าหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตามด้วยแขนนะครับ แล้วก็ไหล่จะมีจุดอยู่แถวๆนี้นะครับ หนึ่งเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่หลายจุดนะฮะ เอ่อ องค์นี้น้ำไขน้ำว่านเยอะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นปีก ปีกเห็นไหมฮะ รอยเนื้อเกินนะจากการกดพิมพ์เห็นไหมฮะ เอ่อ จะมีปีกปิ้นตรงนี้นะครับ หลังนูนเป็นหลังเต่า นะครับ หลังจะนูนนะฮะ โค้งอย่างงี้นะครับ โค้งเป็นหลังเต่า ถ้าเจอหลังเรียบวางครับ เก๋ทันทีเลยนะ เนี่ย อ่า นะครับ หลังก็จะนูนอย่างงี้ กึ๊ดอย่างงี้ แล้วก็เนื้อไข่เนื้อว่านนะ จะต้องแห้งนะครับ ถ้าเนื้อไข่เนื้อว่านยังเป็นขุยนะครับ จบเลยนะฮะ เออ มันจะต้องแบบ มันจะต้องรัดเห็นไหมฮะ นี่นะ เออ เห็นไหม เราจะมองว่า เออ เนื้อเขาแบบว่าค่อนข้างจะ เอ่อ รัดแล้วนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ นี่นะครับ น้ำว่านน้ำอะไรมันก็จะ เรียกว่ามัน มันแห้งแหละ มันแห้งแล้วนะ เออ เห็นไหมฮะ มันจะแห้งเหมือน เหมือนคราบกุแห้งๆนะฮะ นะคราบกุแห้งๆนะครับ นี่นะฮะ เออ นี่ นะ องค์นี้ติดเหนียงคอชัดนะฮะ ติดเหนียงคอหลวงปู่ชัดมากเลย เนี่ย เหนียงคอตรงนี้นะ เออ เห็นเป็นเส้นคอเงี้ยนะ นี่นะฮะ บัว บัวเนี่ยจะเป็นระนาบเดียวกันนะฮะ พลิกมาด้านนี้นะฮะ บัวเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอบัวแบบว่านูน หรือเว้านี่วางนะครับ ถือว่า เอ่อ มันผิดธรรมชาตินะครับ บัว บัวเนี่ยของหลวงปู่ทวดนะ มันจะแทบจะแบบเป็น เนี่ยถ้ามองด้านนี้นะ มันจะเป็นตรงๆไปเลยนะครับ จะตรงๆไปเลยนะ อ่า นี่ นี่เห็นไหมฮะ อ่า เอียงดูนะ อันนี้คือ คือให้ดูที่พิมพ์เขานะ พิมพ์เขาเป็นแบบนี้นะฮะ พลิกด้านก้นมา ก้นก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ยรอยเนี่ยความแห้งเห็นไหม นะฮะโอ้โหดูฮะ นะครับ ความแห้ง เห็นไหมฮะเนี่ยเขารอยเขาเขาเสียบไม้นะ เสียบไม้งัดขึ้นมาจากพิมพ์นะฮะ นะฮะรอยปลิ้นของเนื้อนะรอยปลิ้นเนี่ยนะฮะอ่านูนเป็นหลังเต่า ยิ่งเห็นรอยปลิ้นเนี่ยโอกาสแท้สูงมากนะครับแล้วก็พลิกด้านหลังมานะครับ นะฮะความเหี่ยวย่นนะฮะความเหี่ยวย่นแล้วก็เนี่ยเม็ดเม็ดดำๆเม็ดดำๆอย่างเงี้ยนี่คือเม็ดที่มันจะควรจะต้องพบเจอนะครับควรจะต้องมีนะโอกาสแท้สูงนะฮะ ถ้าเจอเม็ดดำๆไข่ว่านขึ้นออกเหลืองๆนะฮะครีมครีมปนขาว อย่างนี้นะฮะเอออันนี้ไข่ว่านเยอะนะครับมวลสารน้ำจะฉ่ำหน่อย นะฮะเขาจะขับไข่ขึ้นมาแห้งอย่างนี้นะฮะเออจะเป็น ครีมครีมขาวๆนะครับ ปนด้วยเม็ดแร่กายสิทธิ์นะครับเม็ดดำๆอย่างเงี้ยนะโอ้โหนี่นะครับอันนี้เป็น พิมพ์ใหญ่หลายจุดถ้าพิมพ์กรรมการมันจะเป็นริ้วอย่างนี้เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู จะเป็นริ้วริ้วริ้วนะกรรมการจะเป็นริ้วตรงนี้ นะฮะคล้ายๆกันหมดนะครับอืมนะฮะ ปีกเนื้อปิ้นเนื้อเกินนะฮะจากการกดพิมพ์นะฮะนี่นะฮะ อ่าจับแล้วนุ่มมืออ่าใช่นะครับเห็นไหม นี่นะฮะ นะ นะฮะนี่นะฮะไม่ได้หาง่ายนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราดูเป็น นะครับพี่มันไม่ได้ยากหรอกนะครับแต่พี่ต้องเชื่อตัวเอง นะครับพี่ปิดหูแล้วดูพระ ไม่ใช่ว่าใครตีปลอมตีเก๊คนนั้นคนนี้เก๊พี่ไม่มีจุดยืนพี่ไม่เป็นหรอก เดี๋ยวพี่ก็ต้องไปแห่เดี๋ยวพี่ก็ต้องไปให้คนนู้นดูคนนี้ดูสุดท้ายแม่งตีเก๊พี่ไปให้สิบคนอะเก้าคนบอกแท้ไปเจออีกคนแม่งบอกเก๊ ไอ้เก้าคนนะพี่ไม่เชื่อหรอกพี่จะไปเชื่อไอ้คนสุดท้ายที่จะบอกว่าเก๊แล้วพี่ก็จะบอกองค์นั้นน่ะไม่ดีแล้วพี่ก็ทิ้งพระดีๆไป นะครับแต่ถ้าพี่ดูเป็น ตามที่ผมบอกเนี่ย นะครับไม่ได้ยากเลยเนี่ยพี่นะครับ ไข่ว่านแห้งๆนะครับเนี่ยออกนวลเหลืองวนขาวกระดูก นะฮะเป็นขาวสีกระดูกอย่างนี้นะครับอ่ารัดแล้วนะครับมีความเหี่ยว อย่างนี้นะครับแล้วก็ไอ้ในส่วนของเอ่อ เอ่อเม็ดเม็ดแร่นะครับเม็ดแร่ดำๆเนี่ยมันก็จะปรากฏให้เห็นอยู่อย่างนี้ในขอบปิ้นเนี่ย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 ตรงปกเห็นไหมฮะอ่าหน้าหลวงพ่อติดชัดนะพิมพ์ใหญ่ เนี่ยอ่ะลองพิจารณากันดูนะครับองค์นี้เปิดอยู่ห้าพัน สนใจก็ทักถามมาได้นะอีกสององค์จะเป็นพิมพ์ชะลูด นะฮะพิมพ์ชะลูดแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นเอ่อพิมพ์เอ่อพิมพ์ใหญ่ เอ เอ่อพิมพ์ใหญ่ เอ นะเอ่อดูนะ นะฮะเออเห็นอะไรครับ นะฮะพี่เห็นอะไรครับองค์นี้นะครับองค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ดูง่ายนะครับ เนื้อดำนะครับเนื้อดำดินว่าน ดินว่านกาบยายักษ์นะครับประกอบไปด้วยน้ำว่าน นะครับและดินสีดำเขาเรียกว่าดินกาบยายักษ์นะครับ อยู่ในเป็นดินที่อยู่ในถ้ำนะครับถ้าผมดูประวัติจำไม่ได้แล้วชื่อวัดอะไร เป็นวัดที่อยู่แถวๆสงขลานี่นะครับเขาไปเอาดินตรงนั้นมานะครับมาเป็นมวลสารดินเลยมีสีดำนะฮะสีเทาดำนะครับเนี่ยนะครับนี่เห็นไหม องค์นี้ติดเส้นคอนะฮะติดริ้วคอชัดเจนแห้งแกรก นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมจะแนะนำนะครับสิ่งที่ควรจะต้องเจอหรือเจอและโอกาสแท้สูง นะฮะคือ พี่เห็นเม็ดขาวๆไหม อ่า ผมจะเรียกว่ายางมังคุดนะครับยางมังคุด หลับตานึกถึง เปลือกมังคุดที่ผ่าแล้วมันมียางขึ้นมาเป็นเม็ดขาวๆอย่างเงี้ยนะ อ่านี่นะฮะนอกจากให้ดูไข นะครับนอกจากให้ดูมวลสารดูพิมพ์แล้วนะครับดูความชัดลึกดูความแห้งนะครับดูธรรมชาติของพระ นะครับนี่นะฮะอ่านี่นะต้องแห้งๆอย่างเงี้ย นะอ่ะพี่มาดูยางมังคุด ไหนวะ อ่าอันนี้พิมพ์ชะลูดเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ชะลูดเดี๋ยวให้ดู นะฮะเออมาดูยางมังคุดนะฮะ นะฮะคือมันตรงเหมือนกันนะหนังสือเนี่ยมันดูมันก็โอเคนะนะครับ นี่เห็นไหมเออ นะฮะดูดูได้เลยนะอ่าเห็นยางมังคุดไหม เนี่ยมันจะขึ้นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ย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 นะครับมันจะเป็นยางมังคุดเลย นะครับเนี่ยเป็นเม็ด เนี่ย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 เป็นเม็ดกลมๆออกขาวขุ่นๆอมเหลืองนะนะครับเออ อันนี้เป็นพิมพ์ไอ้นี่พิมพ์พระรอดพระรอดใหญ่ นะฮะอันนี้เป็นพิมพ์ชะลูดนะฮะเออพิมพ์ชะลูดนะ ส่วนองค์ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่ A นะถ้าเป็นพิมพ์พกกรรมการมันจะมีมันจะมีชายจีวรนะฮะเห็นเป็นเส้นจีวร นะอันนี้จะเป็นพิมพ์กรรมการ กรรมการหน้าเล็ก นะฮะทีเนี้ยกรรมการเนี่ยจะเห็นเป็นรอยริ้วจีวรไอ้พวกเนี้ยถ้าเห็นรอยริ้วจีวรนะฮะแล้วเห็นแค่เส้นตาสองเส้นชัดๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคืออยู่ในตระกูลพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับ เห็นเม็ดตา นะครับ เหมือนไอรอนแมนอะนะฮะ เห็นเม็ดตาสองสองข้างนะครับ อ่า ติดข้างหนึ่งก็ แล้วก็เห็นริ้วจีวร รอยริ้วจีวรนะครับ อ่า อยู่ทางซ้ายเหมือนหลวงพ่อเงินอะนะฮะ อ่า เหมือนหลวงพ่อเงินอะ อย่างเงี้ยคือพิมพ์ใหญ่นะครับ จะเข้าพิมพ์ใหญ่นะฮะ อ่า ตอนนี้กรรมการนะ อ่า พิมพ์กรรมการไม่ผิดจะเข้า เข้าพิมพ์กรรมการนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่า นี่นะฮะ ให้ดูพิมพ์กันไปนะ นะฮะ อ่า ให้ดูพิมพ์กันไปนะฮะ นะฮะ อ่า ให้ดู ให้ดูกันไปแล้วจริงๆผมไม่ต้องให้ดูก็ได้นะครับ เออ นะก็ผมก็ไม่เก่งเท่าคุณนะครับ คุณเวิร์นนะ ผมก็รู้คุณเก่งนะฮะ อืม นะผม ผมว่านะ จริงๆผมก็ดูเป็นเนี่ย แต่ผมก็เอาให้ดูนะครับ มันเพื่อเป็นการศึกษานะครับ เออ นะ นะฮะ ไม่ใช่ว่าดูไม่เป็นนะครับ นะฮะ นี่แหละ ให้ดูธรรมชาตินะ คนอื่นเขาไม่ได้เก่งเหมือนคุณนะ คุณเก่งแล้วคุณก็ไป ไปที่อื่นก็ได้นะ นะครับ ผ่านได้เลยนะครับ ใครเก่งก็ผ่านได้เลยนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ นะฮะ เออ นี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์ พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ เอ นะฮะ นะ เออ ธรรมชาติแบบนี้นะครับ เออ รอยปาดนะครับ ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะมีรอยปาดแบบนี้นะครับ อืม นะครับ เนื้อค่อนข้างดำนะ เนื้อเนี่ยแห้งหมดแล้วนะ นะฮะ เอ่อ อันนี้ให้ดูธรรมชาติกันนะครับพี่ๆ นะฮะ เอ่อ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ เอ่อ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่า นี่เห็นไหม นะฮะ เอ่อ สวยนะครับ ธรรมชาติดีนะครับ ธรรมชาตินี่แห้งหมดแล้วนะฮะ นะฮะ เอ่อ ดูนะติดหน้าติดตาชัดนะครับ ชัดเจนนะฮะ นะฮะ พระเขาทำมาตั้งสิบกว่าบล็อกนะครับ เล่นไปเล่นมาแม่งเหลือแค่บล็อกสองบล็อกที่เหลือแม่งผิดพิมพ์หมดเนี่ย และไอ้พวกชอบสวดอะนะครับ เนี่ยด้อยค่าคณาจารย์ด้อยค่าคนอื่นนะฮะ ตัวมันนี่โคตรเก่งเลยนะ ไอ้คนพวกนี้นะ ผม ผมก็ไม่ให้ค่ามันเหมือนกันนะ ปัญญาอ่อนนะฮะ จริงๆ ไม่ ผมไม่เคยให้ค่ามันเลยนะ ไอ้พวกมาอวดมาสวดพระชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ยนะฮะ เออ มันเก่งไปที่อื่นดิวะ นะฮะ นะฮะ ไอ้พวกไม่มีมารยาทนะครับ อืม นะฮะ นี่ อันนี้เป็นพิมพ์ เอ่อ เป็นพิมพ์ชะลูดนะฮะ หน้าท่านก็จะโยโย่หน่อยฮะ เอ่อ ให้ดูเนื้อหากันนะฮะ นะฮะ เอ่อ ดูได้เลยนะครับ นะครับเนี่ยเนื้อเขาจะอย่างนี้ฮะเนื้อจะแห้งแก๊กเลยนะ นะฮะเออรอยปลิ้นนะฮะรอยปลิ้นของการกดนะครับแบบนี้ หลังเป็นหลังเต่านะเนี่ยดูรอยปลิ้นดูให้ดูธรรมชาตินะพี่เนาะ เนี่ยด้านล่างก็จะมีมีรูอย่างนี้นะครับเขาเสียบเพื่องัดงัดพระขึ้นมานะฮะอืม นะเออเนี่ยเขาเสียบเพื่องัดพระขึ้นมานะครับ